ช่องกัน ช่อง
ครับผมตอนนี้ ทีมงาน สื่อแล้วก็นายอำเภอก็
หน้าวรวิทย์
ได้มาดูพื้นที่ที่จะ
ดึงต่อไว้
ทำลานกางเต็นท์ฮะโดยหัวหน้าวราริชัยสารก็ได้
ก็นี่นะ
พา ทีมงานมาดูพื้นที่ครับ
อันนี้หันก็ครับสองซอยนะ
อืม
ผมจะทำเป็นแคปซูล
อ๋อ
คือจะเดี๋ยวจะทำแค่ไม้ไผ่ไว้ตรงไหนปิดหัวปิดใต้
เออ
เอาที่นอนใส่ถ้าใครอยาก
เออ
ได้บรรยากาศแบบนี้มานอนตรงนี้
เออ
เพราะว่าผมจะขนมาหมดเลยขนมาเลี้ยงไว้นี่หมดเลย
โอเคเป็นแคปซูล
เป็นแคปซูลครับ
เออ
ที่พักแบบแคปซูลแคปซูลแคมปิ้ง
นี่อืมก็ถาก็ถามีรปภดูแลความสงบให้
อ่ามีคือตรงนั้นจะเป็นศูนย์ประสานงานสำหรับใครจะมาติดต่ออย่างเขาจะใช้ตรงนั้นเป็นศูนย์ประสานงานทั้งหมดเลย แล้วมี มีคนดูแลความปลอดภัย
นี่ตั้งเอ่ อนี่ทำเป็นร้านลงเลย
ครับ
อืม
ปีนี้อาจจะทำได้แค่นี้ก่อนแต่เดี๋ยวเขาค่อยขยับ
เออ จะทำให้ดีที่สุด
ครับ
เออจะทำให้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้
เอาดีทำได้
เออ
เดินเดินไปคนกันไหม
ง่ายอย่างนั้นสิ เขาผ่าด้วยนะ
ฮัลโหลไม่มี
เอามาซ่อนหาที่โฮมอย่างเดียวอะ
ว่า ฮัลโหล ฮัลโหล อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับว่า บรรยากาศใกล้ชิดป่าน้อยครับ
อืม
ด้านด้านหลังจะเป็น background จะเป็น
เหมือนชีวิตลูกเสือ
เออนั่นนะครับประมาณนั้นแหละ
เออนี่ชีวิตลูกเสือ
ถ้า ที่กินใกล้ๆนี้ถ้าใครใครกินใครสนุกสนานเฮฮาเต็มที่
เออ
ถึงเวลามานอนนี้
มานอนนี้เออเออ
มันไกลบ่ต้อง ขับรถไปไหนไกล
โอเคกับบีดอน ใกล้หนองเล็งซ้ายกินขวหนองเล็งซ้ายแล้วก็ มานอนนี้
ในระหว่างนี้ก็ทางสื่อนะพะเยาโพสต์เพิ่นก็พยายามเก็บภาพทั้งภาพนิ่งแล้วก็ภาพเคลื่อนไหวเพื่อนำไปทำ
นี่เขากำลังวางยา
สื่อประชาสัมพันธ์นะฮะ
ที่จะใจมาโดมกะ
กำลังนี้
การท่องเที่ยว
กำลังแยกเสาเออจะทำ
นะฮะ
เดี๋ยวจะเอาดินมาใส่ก่อนครับเอาดินมาใส่ก่อน
แล้วเป็นนูน
อ่านูนขึ้นมาก่อน แล้วถ้ามันตันก็จะทำเป็นเหมือน
โดม
ครับ
อันนี้จะเป็นโดม
อันนี้แต่ว่าอันนี้อนาคตนะแต่ว่าปีนี้นี่อาจจะได้แค่
เต้นกลาง
เต้นกลางก่อนเต้นธรรมดากลางไว้ก่อน
อืม ครับ เข้าท่าเข้าท่า นี่ใกล้ชิดป่ากะ เหี่ยวนี่ได้เลยเนาะ
ฟิวฟิวฟิวฟ้า
เออ
ฟิว
ฟิวอุทยานนะ
ฟิว เอ่อฟิวนอนในป่าเล็กๆ
เออเออฟิวนอน ไอ้ฟิวนอนกลางป่า
อ่าถึงแม้จะเป็น
เออ
ในเมืองแต่ว่ามีบรรยากาศ
แต่มันใกล้นะเนี่ยใกล้ครัวหนองเลงซ้ายนี่ไปกินข้าวหั่น
ครับ
เออครัวหนองทรายเป็นสโมสร
เต็มที่
เต็มที่
อ่า
เออแล้วก็เวลานอนก็มานอนกับบรรยากาศในป่า
มานอนนี่
ด้านหลังนี่ก็ติดน้ำอยู่ครับเนาะ
ที่หน้าหมดเลยครับ
น่าน่าจะปรับนี่หน่อย
อ่า
อันนี้เดี๋ยวถ้าเขาทำเสร็จผมเกินกับ นายกตองไว้ว่าเขาอาจจะทำสะพานเชื่อมหากันเลย
สองอันนี้นะเออใจ
ครับ เพราะว่า นอนนี่เดินไปกินข้าวปุ้นหรือว่ากินข้าวปุ้น
ไหนมันไกลกันก็
บะไก่ครับ
ก็นี่แล้วครัวหนองทรายอยู่หลังนี่แล้วพี่
ไปไปยืนไปอยู่ทางนี้นะมาใจสะพานสะพาน
แต่สะพานเนี้ยเดี๋ยวคุยกันไว้บ่ได้ครับเกิน
มาใจว่ามันระยะทางไปไหนเนี่ย
ของร้อยเมตรนะครับพี่ร้อยเมตรนะครับ
ก็
ด้านนี้นะครับนี่นี่ใกล้
โครงการที่วางไว้นะถ้าเป็นไปได้ก็จะมีการทำ
นี่นี่ครับใกล้นะ
สะพานเชื่อมระหว่างครัวหนองเล็งซ้ายมายังเขตห้ามล่าของเขานะเพื่ออนาคตนักท่องเที่ยวอยากจะ กินอยากจะพักก็สามารถเดินทางได้สะดวกนะฮะข้ามฝั่งมานิดเดียวนะฮะ และตอนนี้เขากำลังจะเดินไปดู
แต่ตรง ตรงด้าน
จุดที่เป็น
ด้านเท่นะครับด้านเหนือนี่มันจะใกล้น้อย
พื้นที่ที่สามารถ
ด้านตรงนี้ครับด้าน
เชื่อมต่อสะพานหากันได้
จะลอง
คุยกันพอ ได้อยู่ได้อยู่พอเดี๋ยวปุ่นจะดูด
โอ้สบายอยู่
ตอนนี้ใกล้สุดเดินมา
เพราะว่า เพราะว่าจะดูดแล้วก็จะให้ทำห้องกลางนี่แล้วก็เอา
นี่ฮะฝั่งตรงข้ามของเขานี่ก็จะเป็นครัวหนองเล็งซ้ายครับ
เหมือนกับเป็นบัวนะครับเอาไว้ให้บัวมันขึ้น
เดี๋ยวเฟสสี่เฟสสามเฟสสี่ก็จะมีการขุดลอกแล้วก็คงจะมีการปรับพื้นที่
นี่จะเงินไทยอนุรักษ์ไว้เป็นรูปบัวตอนนี้นะครับหลังนี่นะ เดี๋ยวมันดูแล้วทำเป็นรูปบัว แล้วเดี๋ยวเขาก็ปั๊บ
อ่า ให้มัน
มีสังคมแบบกินหอมตอมม่วนอยู่ปุ้นเซ็ตไทยกับมานอนไม้ปลานี่
อืม
เออ บรรยากาศมันต้องไม่เหมือนใคร
แยกโซนดีแล้วครับ
ดีกว่าครับเออ
ถ้าบ้านมันก็จะ
หมูม่วนกับม่วนปุ้นหมูสงบมาอยู่ตรงนี้
ใช่ใช่ เขาเขาถามมาเยอะมากว่าอัน ตั้งแคมป์ได้ก่อน ก็เลยบอกตอนนี้ยังให้คำตอบไม่ได้เตือเพราะเปิดกำลัง
ครับ
พัฒนาอยู่
อืม
กำหนดโซนมาได้
ครับ ครับ แต่ต่อไปโซนเนี่ยจะเป็นจุดตั้งแคมป์หมดนี้เลยร้อยไร่นี่นะครับเป็นดอยเดี๋ยวมันจะดอยสูงเต่าปุ้นนะจอดไม่เลยปีพอเลย
จ้ะ
มันจะต้องถมขึ้นนะ
ตรงไหนนี่
ปุ้นกับตีลายปุ้น
หน้าเนี่ย
อ๋อ
เพราะว่าคุดเฟสสามเฟสสี่ดูดนี่จะเอาขึ้นนี่หมดเลย
ครับ
เป็นดอยเลยปั้นเป็นดอยแล้วทำถนนรอบๆอย่างผมว่าแล้วแพมเป็นจะง้อย
อืม
อืมมันจะสูงขนาดเลยเบ้ ก็เหมือนเขาขึ้นไปไปไอ้หลักการก็คือเขาจะเหมือนครับคือมาเอวดอยบ้านเขาอ่ะ แต่ ไปบักไก่อ่ะ มีมด
ครับอ่าเดี๋ยวจุดต่อไปก็คงจะพากันไปพอที่หมู่บ้านวัวบ้านควายบ้านสันสลีครับก็เดี๋ยวเราติดตามกันพอในคลิปหน้าครับเดี๋ยวผมจะตามไปเก็บบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกันด้วยนะครับผม
เราก็ได้เนาะ หมู่บ้านควายนะ
ผู้ชาย